สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็วันที่ 30 นะครับ ก็จะนำแนวทางนะครับ ของหุ้นนิเคอินะครับ หุ้นนิเคอิ หุ้นปกนะครับ เช้าบ่ายมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ตามนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อยากจะไปเป็นแนวทางก็สามารถติดตามได้นะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิ หุ้นปกนะครับ เช้าบ่ายนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนำแน่นะครับ เพื่อบ่พลาดแนวทางนะครับ สำหรับหุ้นนิเคอินะครับ หุ้นนิเคอิรอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 วันพุธนะครับ ก็จะมีแนวทางนะครับ รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานำนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เลือกได้เบิ่งได้ตามนะครับ สำหรับท่านใดที่มักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถติดตามได้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ของแต่ละแนวทางนะครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถเบิ่งได้นะครับ เอาก่อนจะไปติดตามของวันที่ 1 นะครับ มาเบิ่งวันที่ 30 ก่อนนะครับ สำหรับหุ้นนิเคอินะครับ นิเคอิ VP นิเคอิปกนะครับ หุ้นปก รอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ ของวันที่ 30 นะครับ วันที่ 30 เนี่ยให้เด่น 4 กับ 9 นะครับ เด่น 4 กับ 9 ออก 348 27 นะครับ 348 27 เนี่ย โอ้ พลาดนะครับ นี่เสียดายนะครับ นี่ ให้ 49 นะครับ นี่คู่เอก 49 ออก 48 นะครับ โอ้ รู้สึกว่าจะไปออกวีบ่ครับ นี่ 49 นี่นะ น่าจะไปออกวีอะครับ นี่ วีมาออกปก ปกออกวีนะ ตามเบิ่งนะครับ นี่จำได้นะครับ นี่ โอ้โห แต่ใส่รูดใส่วิ่ง เฮานำ 4 ไปรูดไปวิ่งก็ผ่านนะครับ แต่เสียดายแขนๆ นะครับ นี่ โอ้โห 49 48 นะครับ นี่ สำหรับล่าง ล่าง 27 นี่ 27 ก็มี 29 นะครับ นี่ มี 92 ออก 27 โอ้โห เฉียดเฉียดเฉียดฉิวนะครับ เสียดายนะครับ นี่ มาตามรอบบ่ายนะครับ รอบบ่าย รอบบ่ายนี่ให้เด่น 2 กับ 9 นะครับ 2 กับ 9 ออก 263 12 นะครับ 263 เนี่ย โอ้โห ให้ 93 ครับ ให้ 93 ออก 63 ตีลังกานะครับ นี่ แต่ในวินมีครับ ในวินนี่ วิน 63 นะครับ นี่ 263 ถือว่าแตกสามตัวเลยครับ นี่ ในวินนะครับ แตกสามตัวเลย สำหรับรอบบ่ายนะครับ หุ้นปก สำหรับล่าง ล่าง 12 12 เฮาก็เข้าตรงๆ นะครับ นี่ ให้ 21 ออก 12 นะครับผม แต่รอบบ่ายเนี่ยถือว่าเข้าบนเข้าล่างนะครับ นี่เข้าวินนะครับ แต่ว่าล่างนี่เขาเจาะนะครับ ใส่รูดใส่วิ่ง เฮานำ 2 ไปรูดไปวิ่งก็ถือว่าผ่านนะครับ นี่สำหรับหุ้นนิเคอินะครับ หุ้นปกรอบเช้าและรอบบ่าย เอามาตามต่อนะครับ ของวันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 นี่รอบเช้านะครับ ของ ของนิเคอิ นิปกนะครับ นี่นิปก รอบเช้านี่ให้เด่น 1 กับ 8 นะครับ เด่น 1 กับ 8 คู่เอก คู่เอกก็ 18 จับคู่ จับคู่ 17 10 12 13 87 80 82 83 วิน 18 7 0 2 3 นี่นะครับ สำหรับรอบเช้านะครับ นี่รอบเช้านะครับ ของหุ้นนิเคอิ หุ้นปกนะครับ นี่ สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ มักจั่งค่อยตามนะครับ ตามต่อในรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายนี่ให้เด่น 1 คือกันนะครับ 1 ส้นรอบเช้านะครับ 1 13 นะครับ นี่ 13 จับคู่ให้ 17 นะครับ นี่ 10 12 14 คู่เอก คู่เอกก็ 13 37 30 32 34 วิน 1 3 7 0 2 4 นี่นะครับ สำหรับหุ้นนิเคอินะครับ หุ้นปกนะครับ รอบเช้านะครับ รอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ตาม สำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อยากจะไปเป็นแนวทางนะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับ เบิ่งก่อนนะครับ ตัวเลขเบิ่งก่อนนะครับ มักจั่งค่อยตาม ถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับ เอา สำหรับท่านใดที่มาติดตามแล้วก็ขอให้ท่านเฮงๆ ปัง ร่ำรวย ร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับ ท้ายนี้ขอสวัสดีครับ